ครับผมสวัสดีครับบ่าวปัญญา Channel นะครับ ตอนนี้ก็ อ่าผมได้เดินทางนะครับ มากราบไหว้อยู่ที่อ่าวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ซึ่งเป็นอ่าวัดที่อยู่บนตั้งอยู่บนภูเขาสูงครับผมในจังหวัดเชียงรายครับ อยู่วัดแห่งนี้กะ วัดพระธาตุดอยตุงนี่ก็อยู่อ่า ใกล้ๆครับกับพระตำหนักดอยตุงครับพี่น้องครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่สวยงามครับผมตกแต่งอย่างดีนะครับ เป็นวัดอยู่บนภูเขาสูงพี่น้องครับ ซึ่งอ่าผมนะครับกับลูกสาวกับครอบครัวก็ได้มาพากันมาครับผมคราวที่แล้วกะ ลูกสาวก็ได้มาขอพรครับ อยู่วัด พระธาตุดอยตุงแห่งนี้ เพราะว่าเพิ่นมาสอบครับ มาสอบเรียนหนังสืออยู่ที่อ่าจังหวัดเชียงรายครับผม อ่าสอบเข้ามหาลัยแม่ฟ้าหลวง เพิ่นก็เลยได้มาขอครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนพระธาตุดอยตุงแห่งนี้ครับมื้อนี้ก็ อ่าลูกสาวประสบความสำเร็จแล้วครับก็ได้สอบเข้ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงได้สำเร็จแล้วเพิ่นก็สิมาเรียนหนังสือครับก็เลยได้มากราบขอพรก็ได้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานของพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับผมท่านใดมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวเบิ่งเด้อครับศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่นี่ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับอยู่นี่ครับผู้ใด อ่ามาขอโชคขอลาภกะประสบความสำเร็จครับ ตอนนี้อยู่บนเขาครับพี่น้องครับหมอกหลายหลายพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วพี่น้องครับ ยังมีหมอกเต็มอยู่พี่น้องครับ ครับผม จังไดกะ ท่านใดมาทางเชียงรายก็เชิญชวนมาเที่ยวเด้อพี่น้องครับ